สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมนะคะ จะมาสอนเด็กๆเรื่องหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน อ่า มีเจ็ดวันเจ็ดสีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันเจ็ดสีนั้นจะมีวันอะไรบ้างแล้วก็สีอะไรบ้างนะคะ อ้าว มาดูกันเลย อ้าว วันที่หนึ่ง เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันอะไรเอ่ย หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน วันที่หนึ่งวันอะไรนะ อ้าว วันที่หนึ่งสีแดง สีแดงวันอะไรคะเด็กๆคะ อ้าว ใช่แล้วค่ะ วันที่หนึ่งสีแดงวันอาทิตย์ อ่า เด็กๆพูดตามครูอ้อมนะคะ วันอาทิตย์สีแดง อ่า วันที่หนึ่งวันอาทิตย์สีแดงค่ะ เด็กๆดูนะคะ อ้าว วันอาทิตย์สีแดง เด็กๆจำไว้นะ ต่อไปค่ะ วันที่สอง วันที่สองวันจันทร์ค่ะ เด็กๆคะ วันจันทร์สีอะไรคะ ไหนช่วยตอบหน่อยสิคะเด็กๆคะ อ้าว วันจันทร์สีเหลือง นี่ วันจันทร์สีเหลืองนะคะ อ้าว เด็กๆคะ ไหนพูดตามครูอ้อมค่ะ วันจันทร์สีเหลือง อ่า สีเหลืองนะคะ ดูนะคะ เด็กๆดูนะ วันจันทร์สีเหลืองนะคะ อ้าว ต่อไป วันที่สาม วันอะไรเอ่ย วันอังคารนะคะ วันอังคารสีอะไรคะ อ้าว สีชมพู นี่ เห็นไหม วันอังคารสีชมพู อ่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูอ้อมนะ วันอังคารสีชมพูนะคะ อ่า เด็กๆดูวันอังคารสีชมพูค่ะลูก อ่า ต่อไป วันที่สี่ วันอะไรคะ วันพุธนะคะ วันพุธ วันพุธสีอะไรเอ่ย อ้าว ถูกต้องค่ะ สี เอ้ยสีอะไรคะเด็กๆคะวันพุธสีอะไรคะ สีเขียวนะคะ สีเขียวนั่นเองอ่าวันพุธสีเขียวนะเด็กๆพูดตามนะคะ วันพุธสีเขียวนะคะอ้าวมาดูวันต่อไปเลยค่ะ วันที่ห้า หืม วันพุธสีเขียววันที่ห้าวันอะไรคะ วันพฤหัสบดี สีอะไรคะเนี่ย สีอะไรคะอ่าสีส้มนั่นเองนะคะ วันพฤหัสบดีสีส้มไหนเด็กๆพูดตามครูอ้อมนะคะ วันพฤหัสบดี สีส้ม ไหนดูใกล้ๆเลย นี่สีส้มนะคะอ่าต่อไปวันที่หกวันอะไรคะลูก อ้าวถูกต้องวันศุกร์นั่นเอง สีอะไรคะ สีฟ้า นะคะ อ้าวไหนมาพูดตามครูอ้อม วันศุกร์สีฟ้า เอ้ยเยี่ยมมากเลยนะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ วันศุกร์สีฟ้านะคะอ้าวต่อไปวันสุดท้ายวันอะไรคะอ่ามาทายกันสิคะเด็กๆค่ะวันอะไรเอ่ยอ้าวถูกต้องค่ะวันเสาร์นั่นเองวันสุดท้ายของเรานะคะ สีอะไรคะ อ้าวสีม่วงนะคะเด็กๆคะไหนพูดตามครูอ้อมนะคะ วันเสาร์สี ม่วงอ่าวันเสาร์สีม่วงดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ อ่าเป็นไงคะ วันนี้คุณครูอ้อมมาสอนเรื่องวันทั้งเจ็ดหรือหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวันนั่นเอง เด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวันไปแล้ว ลองไปศึกษาแล้วก็ทำอยู่ที่บ้านด้วยนะ อ้าว มีใบงานเปล่าๆอยู่ที่บ้านเด็กๆก็สามารถเอาออกมาฝึกเขียนฝึกทำที่ได้เอ่อที่บ้านได้นะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้คุณครูอ้อมชมด้วยนะคะอ้าวในสัปดาห์นี้นะคะครูอ้อมเอาเรื่องหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมาสอนเด็กๆ ในวันนี้ครูอ้อมก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยววันอื่นๆ เดี๋ยวครูอ้อมจะเอาคลิปใหม่มาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีก จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามชมตอนต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย